พี่หัวชิงหลับนี่พี่ต้องคิดพิจารณาตัวเอง
นานแล้ว ก็เสียซะละ
โอ้ยขาว
ก็เสียซะละ
นะ อ่ะ ง่ายๆนะคะจะแบบไหนแล้วแต่ห้ามเสียศูนย์ความเป็นตัวของตัวเอง นะคะจะได้ผัวรวยขนาดไหนเรื่องของมันนะถ้าเราเสียความเป็นตัวเองเมื่อไหร่เซลล์ในร่างกายเราจะตาย จะค่อยๆตายเพราะครูเคยเป็นคนคนนั้น เมื่อก่อนครูมีเงินใช่ไหม ครูเดินห้างครูอยากซื้ออะไรครูซื้อ ใช่ไหมบางอย่างครูไม่เคยเปิดดูเลยว่าในถุงนั้นมีอะไรเปิดมาดูอ้าว
อืมใช่ มีด้วยเหรอ
อันนี้มีแล้วเหรอ อันนี้ซื้อแล้วเหรอ
ตอนไหน
อย่างนี้เลยนะเรารู้สึกว่า แล้วความสุขอ่ะจริงๆมันคืออะไร แล้วเขาใช้เราอ่ะเหมือนอ่ะวันนี้ว่างก็ไปนวดตัวสิ วันนี้ไปว่างก็ขัดตัวสิ
อืม
วันนี้ก็ไปฟิตเนสสิ
ใช่
ถูกไหม เรายังมีชีวิตที่เป็นคนไหม หรือเราเป็นตุ๊กตา
ก็ดีนะคะได้ฟิตเนสทุกวันได้สปาทุกวันไม่ต้องทำเลย
ถ้าคุณเป็นมนุษย์ที่ไม่มีพลังวิเศษใดๆคุณถูกเป็นนกที่โดนเลี้ยงแบบนั้นคุณอาจจะชอบ แต่นกตัวเนี้ย มันมีพลังวิเศษของมัน มันมีความมุ่งหวังของมันมันมีความฝันของมัน มันขังอยู่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ใครๆก็อยากเป็นครูนะตอนนั้นน้องสาวครูบอกว่าเจ้ชีวิตที่เก็บเงินทุกวันอ่ะครูไม่เคยมีแฟนลำบากเลยนะ ชีวิตที่นั่งเก็บเงินทุกวัน ไม่ดีเหรอ ชีวิตที่มีเงินใช้ทุกวันไม่ดีเหรอ ใครๆก็อยากเป็นสิ่งที่เจ๊อยากเป็น ครูบอกไม่ดีไม่ใช่ครู ไม่ใช่ชีวิตที่เราเลือก นะคะถ้าถึงจุดนี้คุณถึงเข้าใจแล้วว่าอ๋อชีวิตที่เราเลือกเป็นชีวิตที่เรากำหนดได้เอง นะคะมันทำให้เราพลังงานไม่ตกเลย พอเราหันไปดูเพื่อนๆเราตอนนี้เป็นยังไงคะ ไหนปากอะยาย <laughs> ถูกไหม
ใช่ไหม เลยไปเลยกลับไปเจอ
อ่ะเจ๊เนี่ยเอาง่ายๆตอนสมัยสาวๆสวยเอ๋ ดูจากโครงหน้าก็รู้
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่เจ๊ยอมให้คนอ่ะดูดวิญญาณตัวเองไปดูดจิตวิญญาณตัวเองไปทุกวันทุกวัน
ใช่10 ปีอะครู
นะเห็นปะ
ไร้สาระ
ใกล้ใกล้เป็นศพไหม
พอวันหนึ่ง ไม่ค่ะพอวันหนึ่งก็เสียชีวิตเลยรู้เลยว่าแบบพอแฟนเสียค่ะรู้แบบ
แล้วเป็นไงคะ
คือมันไม่เคยทำอะไรมา10เคยทำธุรกิจใหญ่โตทำโน่นทำนี่แล้วแฟนจ้างให้ลาออกมาเป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อ ไม่เอา
แบบ เลี้ยงดีอะไรก็เราก็เออชีวิตโคตรดีจังเลยตื่นขึ้นมาดูแต่ซีรีส์อะคือมันไม่ต้องทำอะไรเลยชีวิตเนี่ยแล้วก็เที่ยวอย่างเดียวต่างประเทศแบบคือเหมือนก็เดินทางทุกอาทิตย์ก็อยากให้เราแบบคือเรามีแบบมีแลบอยู่ที่ญี่ปุ่นทำเซลล์มะเร็งเนี่ยค่ะส่วนวันหนึ่งก็เสียชีวิตนะพี่ช็อกไปเลยจากความที่ไม่เคยทำอะไรเลยอะ